ขอบคุณนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรวมถึงศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่ช่วยเหลือในเรื่องของการเยียวยาค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับความสูญเสียจากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในกิจกรรมซอลาวาตมะฮับบะห์นบีสร้างกำลังใจสร้างสันติสุขที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดยะลาเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบชาวไทยมุสลิมจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 2,000 คน กิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วมอย่างคับคั่งค่ะอาทิพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้มีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงในพื้นที่พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้แม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาปัตตานีและผู้แทนจากส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมภายในงานนะคะมีการกล่าวสรรเสริญท่านนบีมูฮัมมัดโดยมีผู้นำศาสนากล่าวให้กำลังใจครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบตัวแทนเยาวชนที่ประสบความสำเร็จทั้งด้านการศึกษาและการงานขึ้นกล่าวแสดงความรู้สึกขอบคุณภาครัฐที่ให้ความช่วยเหลือและร่วมกันขอพรให้เกิดความสันติสุขในพื้นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนความรุนแรงให้เป็นพลังเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและความสุขให้กับประชาชนและยังกล่าวถึงแนวทางการเยียวยาในอนาคตค่ะอย่างเช่นการขยายโอกาสให้กับครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบที่มีศักยภาพได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือการนำแนวทางซอฟต์พาวเวอร์ค่ะมาใช้ในการดูแลผู้ได้รับผลกระทบในส่วนของบรรยากาศภายในงานนะคะก็เต็มไปด้วยความรู้สึกปลาบปลื้มใจจากครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ซึ่งหลายคนค่ะก็ได้ออกมาแสดงความรู้สึกด้วยตนเองว่างานในครั้งนี้ได้สร้างความสุขและกำลังใจให้กับพวกเขาอย่างแท้จริง